คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ผู้นำเถื่อน ขอถามรัฐบาลเป็นครั้งที่ร้อย ใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง ระหว่างทักษิณชินวัตรกับแพทองธารชินวัตร ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะรัฐบาลมีความรับผิดชอบต่อการบริหารประเทศตามรัฐธรรมนูญ แต่คนที่ชี้นิ้วสั่งรัฐบาลได้ทุกเรื่อง ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ที่สำคัญมิได้ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ ว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการแต่อย่างใด ที่ผ่านๆมาไม่ค่อยมีการพูดถึงรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สักเท่าไหร่ ทั้งๆที่เป็นบทบัญญัติที่สำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กำหนดไว้ดังนี้ครับ ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วย หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ เปิดเผย และมีความรอบคอบ และระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม สอง รักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดิน ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด สาม ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สี่ สร้างเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรม ผาสุกและสามัคคีปรองดองกัน รัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตน รวมทั้งต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในการกำหนดนโยบายและการดำเนินการตามนโยบายของคณะรัฐมนตรี หลักๆคือรัฐบาลต้องบริหารประเทศตามกฎหมาย สุจริต เสียสละ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรานี้ได้รับการอธิบายไว้ในความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ครับ บทบัญญัติแห่งมาตรานี้เป็นบทบัญญัติใหม่เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีให้ชัดเจน เนื่องจากในรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาได้กำหนดหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีไว้แต่เพียงว่ามีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขใดไว้ เพราะถือว่าคณะรัฐมนตรีเป็นองค์กรสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดิน การใดๆที่คณะรัฐมนตรีมีมติ มักจะทำให้เข้าใจว่ามีผลใช้บังคับได้เสมอ ต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้น การตรวจสอบการใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรีจึงมีมากขึ้น เป็นการสมควรที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ให้ชัดเจน ว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอย่างไร จึงได้มีการบัญญัติมาตรานี้ขึ้น โดยได้วางหลักว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ได้บัญญัติไว้ในอนุมาตรา หนึ่งถึงสี่ นอกจากนี้บทบัญญัติในวรรคสองเป็นการกำหนดหลักความรับผิดชอบร่วมกันของคณะรัฐมนตรี และหลักความรับผิดชอบของรัฐมนตรีต่อรัฐสภาในการบริหารราชการแผ่นดิน อาทิ นโยบายของคณะรัฐมนตรี การเสนอกฎหมายเป็นต้น ซึ่งการปฏิบัติงานต่างๆ ย่อมมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรีที่จะต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภา แต่ทักษิณฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งโดยที่หลายคนไม่รู้ตัว เช่นเคยครับ บนเวทีปราศัยเลือกตั้งนายกอบจ.ศรีสะเกษ เห็นว่าต้องระดมตำรวจกว่า สองร้อย นาย ไปดูแลความเรียบร้อยในการปราศัยของทักษิณ คงไปได้ข่าวอะไรมา แต่ก็ดีครับ กันไว้ดีกว่าแก้ ทักษิณยังคงปราศัยในรูปแบบเดิม ใช้นโยบายรัฐบาลนำ อ้างความสำเร็จในอดีตนำกลับมาทำอีกรอบ พี่น้องไม่เคยลืมผมเลย คราวที่แล้วมาทำพิธีไล่หนูตีงูเห่า ก็เกือบตีเกือบหมดจังหวัด พี่น้องก็สนับสนุนให้สสพรรคเพื่อไทยกับผม ดังนั้นภารกิจของผมต้องทำให้พี่น้องพ้นความทุกข์ยาก ซัดอนุทินเข้าให้ สงสัยต้องออกรอบตีกอล์ฟที่สนามอัลไพน์อีกครั้ง ต้องกระทุ้งกกต.อีกรอบ ทักษิณไปปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียง ไม่ใช่ผู้มีอำนาจที่จะไปบริหารอะไรได้ แต่ทักษิณพูดราวกับตัวเองเป็นผู้นำรัฐบาล วันนี้ถ้าเราไม่จัดการเรื่องยาเสพติดให้เด็ดขาด ลูกหลานเราลำบาก ประชาชนอยู่กันลำบาก หวาดผวากลัวคนติดยามันหลอนประสาท มันไล่ฆ่าพี่ฆ่าน้องหมด ผมเห็นแล้วไม่ไหวจริงๆ ตอนผมเป็นนายกครั้งแรก เห็นเหตุการณ์แบบนี้ บอกเลยว่ารับไม่ไหว วันนั้นที่จัดการ สามเดือนเกลี้ยงเลย ดังนั้นสิ้นปีนี้ต้องจบ ยาเสพติดต้องหมด ผมกลับมาจากต่างประเทศ ดูเรื่องอะไร จับอะไร มีปัญหาหมด เละหมด ดังนั้นต้องรื้อใหม่เยอะแยะเลย ยากหน่อยแต่ก็ทำได้เพื่อพี่น้อง เพราะพี่น้องไม่เคยลืมผม ผมก็ต้องทำงานตอบแทนพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องศรีสะเกษต้องตอบแทนบุญคุณ เพราะไม่เคยลืม ขอทีไรสนับสนุน เที่ยวนี้เลยต้องขออีกรอบได้ไหม ขอวิวัฒน์ชัยเป็นนายกอบจ.เพื่อเป็นมือไม้ให้ผม อาจจะงงว่าผมตำแหน่งอะไร ตำแหน่งสทรไง เลยต้องเสือกไปทุกเรื่อง ไม่เสือกก็ไม่ไหว เพราะเป็นห่วงพี่น้องจริงๆ เที่ยวนี้ศรีสะเกษขอเพื่อไทยทั้งหมดเลยได้ไหม แล้วถ้าแก้ปัญหาศรีสะเกษไม่ได้ ชี้หน้าด่าผมเลย แต่ขอหมดเลยนะ อย่าขี้เหนียว อย่าไปแบ่งให้คนนั้นนิดคนนี้หน่อย เลือกนายกอบจให้ผม และเลือกทีมสจให้ แล้วผมจะมาช่วยกันแก้ปัญหาให้พี่น้อง รับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่น เพราะมันมีมือไม้ ผมอยากทำอะไรให้ศรีสะเกษอีกเยอะ แต่ยังไม่อยากพูดตอนนี้ เดี๋ยวโดนหาเรื่องว่าสัญญาว่าจะให้ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหายาเสพติด ถ้าไม่ใช้เพื่อไทยแล้วจะไปใช้ใคร ยิ่งผมกลับมา ถ้าไม่ใช้ยิ่งแย่ ต้องใช้ แกยังขยัน พี่น้องรีบใช้ แล้วเรามาแก้ปัญหาร่วมกัน รับรองว่าสิ่งนี้จะแก้ได้อย่างรวดเร็ว กลางปีทุกอย่างจะดีขึ้น ขอให้พี่น้องมีกำลังใจ และคราวหน้าผมมาเยี่ยมอีก ผมมาบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพี่น้องไม่ลืมผมเลย นายกอบจและสจให้ผมนะ และเลือกสสยกจังหวัดให้ผมสักรอบ แล้วได้เห็นผมบ่อยๆแน่ วันนี้มาขอเอง พี่น้องอย่าใจร้าย กลับไปบอกพี่น้องเพื่อนฝูงด้วย ว่าทักษิณมาขอเอง ขอมือไม้หน่อย จะรับใช้พี่น้องศรีสะเกษให้เต็มที่ กกต.เข้าไปดูหน่อยนะครับ เพราะตำแหน่งเสือกทุกเรื่อง ไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นเข้าข่ายหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม ใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองหรือไม่ ทักษิณพูดเสียงดังฟังชัดนะครับ ว่าตัวเองจะเป็นคนแก้ปัญหาให้ ชาวบ้านมีปัญหาอะไรจะแก้ให้หมด และแก้สำเร็จด้วย ถ้าไม่สำเร็จให้ชี้หน้าด่า แถมยังให้คำมั่นสัญญาไปรับปากอะไรมากมาย ขึ้นอยู่กับกกต.แล้วครับ ว่าจะบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ หรือหากปล่อยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ระวังกกต.จะเป็นฝ่ายถูกบังคับใช้กฎหมายเสียเอง